เห็นลูกนกไหมคะเพื่อนๆ รอแม่อยู่นะ แม่กำลังมา แม่เขาอยู่แถวนี้ละค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ คือลูกนก เขาฟักไข่จากต้นไม้ต้นนี้ค่ะ รังเขาอยู่ตรงนู้นนะคะ บนต้นไม้ต้นนี้ นี่ รังจะอยู่ในต้นนี้นะคะ หลังจากเขาฟักไข่แล้วนะคะ เขาก็ลงมาหัดบิน หัดบินแล้วก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นั่งอยู่หน้าร้านเรานี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ แม่เขาก็อยู่บริเวณนี้ค่ะ ไม่ห่างกันไปไหน อันนี้เป็นลูกนกประหลอดนะคะทุกคน ไอวี่ก็กลัวแมวนะคะ แมวจะมาเอาไป ก็คอยเฝ้าอยู่นะคะ ปีกยังไม่แข็งแรงเลย ดูสิ นั่งหลับตาดูดู เมื่อกี้แม่ของเขาก็มาเอาอาหารมาให้ เดี๋ยวจะแอบถ่ายแม่เขาด้วยนะ เดี๋ยวดูซิว่าแม่เขาจะมาอีกตอนไหน นั่งจะหลับแล้ว นั่งจะหลับแล้ว น่ารักจังเลย นี่ค่ะแม่ของเขาเพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่ของเขา จะมีก้นเป็นสีเหลืองด้วย มาทั้งพ่อและแม่เลย บินไปบินมาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะแอบเอาอาหารมาให้กัน เอาอาหารมาป้อนลูกน่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิ หาดูได้ยากมาก นกประหลอดคู่รัก น่ารักจังเลย คอยเฝ้าลูกอยู่ตรงนี้นะ นี่ อยู่บนเสาไฟ เอ้ย อยู่บนหลอดอะไรนะ สายไฟอ่ะ แล้วก็เอาอาหารมาให้ลูก บินโฉบไปมาอยู่ตรงต้นไม้ข้างบ้านนี่เอง